สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทปนี้เนี่ยมีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ ข่าวแรกเลยนะฮะก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆเกมนี้หลายคนที่กำลังรอคอยกันอยู่นะฮะเพราะว่าหลายๆคนรู้สึกว่าเนื้อเรื่องแบบเดี่ยวของ GTA V นั้นค่อนข้างที่จะสั้นกว่าภาคที่ผ่านๆมาพอสมควรเลยนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับก็มีข่าวหลุดออกมาจากปากของชอน ฟอร์เทโนนะครับแรปเปอร์ชื่อดังและผู้ให้พากย์เสียงตัวละครอย่างแฟรงกินนะฮะในรายการบนช่อง YouTube ของแจ็คทิลเลอร์นะฮะซึ่งเขาได้เปิดเผยว่าณตอนนี้เขายังคงให้เสียงพากย์เพิ่มเติมกับทาง Rockstar อยู่ในขณะนี้และนั่นก็เป็นงานสำคัญลำดับแรกของเขาที่ทำอยู่ในขณะนี้อีกด้วยนะฮะซึ่งแฟนเกมที่รอคอยกันอยู่ก็น่าจะดีอกดีใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนๆชื่นชอบกันมากแล้วก็หวังว่าจะให้มีภาคต่ออยู่นะครับกับเกม Open World ในยุคคาวบอยอย่าง Red Dead Redemption นะฮะซึ่งก็มีหลายๆคนนะฮะรบเร้าให้ทาง Rockstar นะฮะ ทำภาคต่อออกมาเสียทีนะฮะซึ่งเรื่องนี้ทาง Rockstar นะครับก็ได้ตอบคำถามผ่านทางข่าวในเว็บไซต์ของตัวเองว่าตามที่แฟนๆทุกคนได้เรียกร้องเข้ามาถึงภาคต่อของเกมอย่าง LA Noire Red Dead Redemption และ Bully นั้นเราก็ไม่อยากรีบเข็นภาคต่อออกมาให้เร็วจนเกินไปนะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเรานิ่งดูดายแต่อย่างใดนะครับแน่นอนว่าเรามีเกมในมืออีกหลายเกมที่อยากทำออกมาและเราก็มีประกาศสำคัญในช่วงต้นปี 2015 นี้แน่นอนแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะและเวลานั้นเหมาะสมหรือเปล่านะครับซึ่งนั่นก็อาจจะตีความได้ว่าอาจจะเป็นข่าวดีก็เป็นได้นะครับ ครับผมข่าวนี้ก็ติดเรทพอสมควรนะฮะเป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ฮือฮาที่สุดในช่วงที่ผ่านมานะครับสำหรับเกมสุดโหดอย่าง Harted นะครับ ที่เพิ่งเปิดให้โหวตผ่านระบบ Steam Greenlight นะฮะแล้วเกิดกระแสด้านลบขึ้นมามากมายนะครับจากความรุนแรงแบบไม่มี limit ของตัวเกมนั่นเองนะครับทำให้หลายๆฝ่ายนะครับออกมาเรียกร้องให้เอาเกมนี้ออกจากในการโหวตของ Greenlight ซะนะครับซึ่งตัวเกมก็ถูกถอดออกในเวลาอันรวดเร็วนะฮะแต่ในที่สุดนะครับ Gabe Nawell นะครับประธานกรรมการของ Valve นะครับก็ออกมาส่งจดหมายเปิดผนึกถึงผู้พัฒนาเกมนี้นะครับโดยมีใจความสำคัญว่า ทางเราต้องขออภัยที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับและผมก็ได้ติดตามสอบถามเรื่องนี้จากหลายๆคนแล้วและสิ่งที่เราทำไปนั้นก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับดังนั้นทางเราจึงได้นำเกม Harted กลับขึ้นมาให้โหวตใหม่ใน Greenlight แล้วและทางเราก็ต้องขออภัยที่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากตัวเกมกลับขึ้นมาให้โหวตใหม่นะครับก็มีเหล่าเกมเมอร์เข้าไปถล่มจนผ่าน Greenlight ไปแล้วนะฮะก็เตรียมขายบน Steam ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ข่าวสุดท้ายนะฮะก็หลังจากที่เปิดตัวไปอย่างฮือฮาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับกับงาน Capcom Cup ที่ผ่านมานะฮะล่าสุดทางโปรดิวเซอร์นะครับ Epic Game นะครับสาขาญี่ปุ่นอย่างคุณทากะคาวาชิก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทาง Capcom ได้เลือกใช้ Engine Unreal 4 นะฮะของพวกเขาในการพัฒนาเกมภาคนี้นะครับและตัวเกมตอนนี้ก็แล้วเสร็จไปแล้วประมาณ 20% แล้ว แล้วก็ยังบอกอีกว่าพวกเราพร้อมที่จะสนับสนุนให้เกม Fighting มุ่งไปในทิศทางที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะครับ และทางเราทำงานอย่างหนักเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ รวมไปถึงเกมอย่าง Tekken 7 นะครับที่ใช้ Engine ของพวกเราด้วยเช่นกัน ก็คาดว่า fanboy Street Fighter ตอนนี้นะฮะก็คงอยากจะเล่นจนตัวสั่นไปหมดแล้วนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะฮะแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS ตัวละคร Poison นั้นมักจะมีแฟนๆเข้าใจกันว่าเธอนั้นถูกเปลี่ยนเพศให้เป็นผู้ชาย เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกฟ้องร้องจากองค์กรสิทธิสตรี แต่แท้จริงแล้วในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนั้นเธอมีเพศที่แท้จริงว่า New Half หรือกระเทยอยู่แต่แรกแล้วต่างหาก
Here. Great chance. Oh, what a stop. Well, this could... Oh, it's in there. Great effort by the players who...